สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2566 สำหรับคนโสดในช่วง 2 อาทิตย์นี้นะคะ ตัวของคุณเนี่ยจะเจอกับใครบางคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกสับสนแล้วก็วุ่นวายใจมากๆเลย การเข้ามาของเขาอ่ะ มันเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าโลกของคุณกำลังจะถูกเชค จะทำให้ถูกเปลี่ยนไป แล้วคุณไม่รู้แล้วว่า ทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตของเรา ที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะทำตัวเหมือนว่าตัวเองอะแข็งแกร่ง พยายามทำตัวให้คนอื่นเห็นว่าเราอะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาใคร หรือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครเข้ามาอยู่ด้วยแล้วทำให้เรามีความสุขอะคุณเจอกับความรักที่ผิดหวัง เจอกับความรักที่ไม่สมหวังมาเยอะมากๆ จนทำให้คุณรู้สึกว่า อยู่คนเดียวอะอาจจะง่ายกว่านะคะ เลยทำให้คุณน่ะกลายเป็นคนที่ไม่ได้มองความรักว่าเป็นความรักที่ยั่งยืนนะ คุณมองว่าความรักมันอาจจะเข้ามาในชั่วขณะหนึ่งแล้วมันก็จะออกไป มันไม่มีอะไรที่มันจะอยู่แบบจีรังยั่งยืนนะคะ แต่การเข้ามาของคนคนนี้เนี่ย มันเป็นการเข้ามาและทำให้คุณรู้สึกว่า เขาเป็นคนดี เป็นคนดีมากๆคนหนึ่ง แล้วเป็นคนที่ดูจริงใจ ดูเป็นคนที่แบบจริงจังมากๆในความสัมพันธ์ แล้วเป็นคนที่มีความแฟร์ในความสัมพันธ์ เขามีความชัดเจนให้คุณตั้งแต่แบบ day one อะตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลย ตั้งแต่วันแรกที่คุยกันว่าเขาอะรู้สึกสนใจในตัวคุณ และเขาอยากที่จะทำความรู้จักกันกับคุณ คือมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสับสนวุ่นวายใจเพราะนิสัยของเขา แต่มันทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายใจ เพราะสิ่งที่เราคิดมาโดยตลอด คือความคิดที่ว่าเราอาจจะต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตอะมันกำลังจะถูกเปลี่ยนไป มันเลยทำให้เราเนี่ยเหมือนกับรู้สึกว่า เอ๊ะ เราควรที่จะไปทางนี้ต่อไหม เราควรที่จะสานสัมพันธ์กับคนนี้ต่อไหม เพราะมันเหมือนกับเราลึกๆอะในใจเรารู้ว่า ถ้าเราสานต่อความสัมพันธ์กับคนคนนี้ ถ้าเรายังคุยต่อไปเรื่อยๆอะ มีโอกาสสูงว่าความสัมพันธ์มันจะมีความจริงจังมากขึ้น มันไปในลักษณะนั้นนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลกุม คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ในอดีตเขาเคยเป็นคนที่ออกแนวแบบมีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้ามาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ผ่านประสบการณ์ทางความรักมาเยอะนะ คนคนนี้ด้วยความที่เขามีเสน่ห์ แล้วบางคนนะคือเป็นคนที่ work hard play hard นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอ่ะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เรื่องฐานะคนคนนี้เขาก็ไม่ลำบากนะ บางคนคือออกแนวเหมือนกับมีเงินลงทุนหรือว่ามีสิ่งที่เขาลงทุนเอาไว้อะแล้วเขาตอนนี้กำลังใช้เงินปันผลอยู่นะคะ เขาไม่ลำบากเลยนะเรื่องการเงินคนคนนี้ แล้วก็ เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยดูแล้วได้จากผ่านทางโลกโซเชียลนะคะ หรือว่าบางคนคือมีผลประโยชน์ร่วมกันน่ะ เจอกันในทางงานก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณต้องร่วมงานด้วย เป็นคนที่คุณต้องไปดีลงานด้วยอย่างเงี้ยก็ได้ ตั้งแต่แรกเจอกันน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ เพราะคุณมี character ที่ต่างไปจากเขา สำหรับเขาแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่มีการที่แบบชอบคิดอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มีไอเดียอยู่ในหัว ชอบที่จะทำมาหากินนะคะ มีโปรเจกต์ล้านแปดอะคนคนนี้ แล้วพอมาเจอกับคุณที่เป็นคนในลักษณะเดียวกัน คุณเป็นคนที่แบบ active มากๆ คุณไม่หยุดอยู่นิ่ง คุณชอบทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา เป็นอะไรที่น้อยมากๆอะที่จะได้เห็นคุณพัก แล้วเขารู้สึกว่า เอ้ย ได้เจอกับคนในสไตล์เดียวกันนะคะ แล้วพอได้คุยกับคุณอะมันเหมือนมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณสองคนคลิกกันมากๆ บางคนคือคุณสามารถที่จะคุยกันในเรื่องของการลงทุนหรือว่า คุยกันในเรื่องของอนาคตได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูปลงกับชีวิตอะคุณดูเป็นคนที่เข้าใจชีวิตแบบถ่องแท้นะคะ ไม่ใช่คนโลภ ไม่ใช่คนที่แบบ greedy อะคุณดูเป็นคนที่แบบ ไปได้เรื่อยๆ go with the flow เป็นคนประมาณนี้อ่ะ มันเลยยิ่งทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวคุณนะคะ เขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยอ่ะ แล้วก็มาแรงมากๆเลยนะคนคนนี้ บางทีตัวของคุณเองก็อาจจะรู้สึกแปลกใจ รู้สึกตกใจไปกับความตรงความชัดเจนของเขานะคะ ว่าเขาอ่ะคือมาแล้วเขาแบบต้องการที่จะบอกคุณเลยว่าเนี่ยเขาอ่ะอยากที่จะคบกับเราเร็วๆนี้นะ เขาแพลนอะไรเอาไว้ ถ้าสมมติว่าคบกัน อะไรที่เขารับได้ อะไรที่เขารับไม่ได้ คือคนคนนี้เขาจะบอกออกมาหมดเลยนะคะ มันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกว่าแบบเขามีอะไรปิดเราอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้มีโอกาสสูงในการที่จะได้ถูกพัฒนาในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะเราได้เป็นไพ่ Peace ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกสงบรู้สึกปลอดภัยอย่างที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนในหลายๆครั้งความรักของคุณที่ผ่านมามันเป็นความรักที่ทำให้คุณต้องรู้สึกร้อนรนนะคะเป็นความรักที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าต้องวิ่งไล่ตามอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่วิ่งไล่ตามความรักมันเหมือนจะหลุดลอยออกจากมือได้ตลอดเวลาแต่กับความรักครั้งเนี้ยต่อให้เราไม่วิ่งไล่ตามความรักมันก็จะยังอยู่ที่เดิมแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันมีความซื่อสัตย์ต่อกันสูงถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยก็ตามแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาให้ความแฟร์กับเรามากๆเขาถามความเห็นของเราตลอดเวลาเขามีการพยายามที่จะสื่อสารกับเราตลอดเวลาเขาทำให้เราเห็นแบบชัดเจนว่าเขาอะต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อข้างหน้าอยากที่จะทำความรู้จักกับเราอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับเราจริงๆ Passion ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มถักทอ passion มันจะเริ่มถักทอความรู้สึกที่ว่าผูกพันรู้สึกอยากที่จะอยู่ด้วยกันอยากที่จะคุยกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลานะคะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบเจอกันครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าโอ้โหตกหลุมรักมากต้องไปอยู่ด้วยกันเลยนะต้องย้ายเข้ามาต้องแต่งงานกันเลยมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นอันนั้นคือความหลงใหลนะคะแต่อันนี้มันคือ passion คือสิ่งที่เราสองคนเนี่ยเริ่มรู้สึกไปในแต่ละวันจากที่เราทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆเป็นแบบนั้นมากกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรู้สึกที่มันมีความมั่นคงอ่ะมันค่อยๆถูกสร้างนะคะมันไม่ใช่ความหลงใหลที่แบบเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแบบนั้น ฮันนีมูน ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยดูท่าทางแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุขได้ในอนาคตนะคะเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งแบบ เครียดอะไรเลยอะมันไปได้เรื่อยๆด้วยตัวของมันเองแล้วมันมีความมั่นคงมันเลยทำให้คุณเนี่ยมีความสุขอะเพราะว่าความรักครั้งนี้มันจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะอะไรที่คุณขาดมันจะเข้ามาเติมเต็ม very soon นะคะ ความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะถ้าตอนนี้เนี่ยคุณยังไม่เจอคนนั้นนะคะไพ่ก็เข้ามาบอกว่าเขากำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้แล้วนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วงไปเข้ามาแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะเดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ย มันดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความ on on off off กันอยู่พอสมควรเลยอะคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีช่วงเวลาที่ดีมากๆ แต่ก็มีเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเข้าไม่ถึงคนคุยของเราสักที คนคนนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่ได้เปิดรับเราแบบเต็มที่ เขายังมีกำแพงกับเราอยู่ ไม่ว่าเราจะพยายามทำอะไรแค่ไหนก็ตามอ่ะ เขาดูจะไม่ได้เปิดใจให้กับเรานะคะ บางทีคุณก็มีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกน้อยใจในตัวคนคนนี้นะว่าเราก็พยายามที่จะแสดงออกถึงความจริงใจของเราแบบเต็มที่มากๆแล้วอะแต่ทำไมเขาถึง ดูไม่ได้แบบพยายามในการที่จะเปิดใจเปิดรับเราเข้าไปอยู่ในชีวิตขนาดนั้น บางทีเราถามอะไรเขาไปอย่างเงี้ย เราอยากที่จะให้เขาพยายามเล่าเรื่องของเขามาให้เราฟัง เพื่อที่เราจะได้เข้าใจความเป็นเขามากขึ้น แต่มันเหมือนกับเขาแสดงออกถึงความรำคาญ หรือว่าเขาแสดงออกว่าเขาไม่ได้อยากพูดเรื่องราวของตัวเองขนาดนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ย มันไปไม่สุดสักทีนะคะ ถามว่ารู้สึกดีต่อกันไหม ก็รู้สึกดีต่อกันมากๆนะคะ มีความรู้สึกว่ายังอยากทำความรู้จักกันทั้งคู่ แต่มันก็มีสิ่งที่มันกั้นขวางระหว่างคุณสองคนเอาไว้อยู่จริงๆ ตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนู คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่เป็นโสดมานานมากๆเลยอะแล้วก็เป็นคนที่มีปมในชีวิตนะ เรามองว่าคนคนนี้คือเขาเคยเจอกับเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของเขาแล้วมันทำให้เขาอะมีมุมมองที่เกี่ยวกับความรักที่มันเปลี่ยนไปเลย เขาไม่ได้คิดว่าเขาอยากที่จะจริงจังกับความรัก เขารู้สึกว่าเขาหวงความเป็นโสด หวงอิสระของตัวเอง กลัวมากๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตแล้วอะจะต้องเสียใจอีก มันก็เลยทำให้เขาพยายามที่จะดึงตัวเองกลับมาทุกครั้งที่เขารู้สึกดีกับเรา เขาไม่ได้อยากที่จะให้คุณมารับรู้เรื่องราวของเขามากมายนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่เขาเล่าเรื่องของเขาให้คุณฟัง มันเหมือนกับเป็นการเปิดให้คุณเห็นด้านที่มันอ่อนแอของเขา เขาไม่ได้อยากให้คุณเห็นด้านอ่อนแอของเขา เขายังไม่ได้รู้สึกว่าเซฟมากพอที่จะคุยกับคุณในเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะ มี passion กับคุณ รู้สึกว่ายังอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณ แต่เป็นการทำความรู้จักแบบรักษาระยะห่าง ยิ่งใกล้มากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เขารู้สึกกลัว เขาอยากให้คุณเนี่ยให้เวลาเขาแล้วก็อยากให้คุณพยายามทำความเข้าใจเขาด้วยนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเรามองว่า action ที่ดีที่สุดของคุณนะคือการคุยกับเขาแบบเป็นเพื่อน อย่าพยายามเร่งรัดความสัมพันธ์ ค่อยๆให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้มัน go with the flow ดีกว่า อย่าพยายามรีบร้อน รีบวิ่งเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะว่า ยิ่งคุณเร่งยิ่งคุณรีบมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่าสับสนนะเขารู้สึกว่ากำลังโดนถูกบังคับ หรือว่ากำลังโดนถูกกดดันนะคะ เขาไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนั้น อย่างที่บอกคนคนนี้รักอิสระ ชอบที่จะให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วเขาเองอ่ะจะรู้สึกได้เองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้อิสระให้ space เขา เขารู้สึก safe มากพอ วันนั้นน่ะเขาจะเป็นคนเปิดใจให้กับคุณเอง เขาจะเล่าเรื่องของเขาให้คุณฟังโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องร้องขอนะคะ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพื้นที่ส่วนตัวของเขา เราต้องพยายามเคารพตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าคุณก็ยังสามารถที่จะเป็นตัวของคุณได้แบบเต็มที่นะ เขาชอบคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะไปเป็นแบบที่เขาชอบ หรือว่าแบบที่เราคิดว่าเขาชอบ เขาชอบคุณในรูปแบบที่คุณเป็น เพียงแต่ว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแค่นั้นพอ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก potential ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันมีความน่าจะเป็นมีโอกาสสูงมากๆในสายตาคนคุยของคุณนะคะว่าเขาอยากที่จะ invest อยากที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ตรงนี้ เขามองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ แล้วก็คุณเองก็ดูเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงในที่นี้มั่นคงทั้งในเรื่องของโปรไฟล์คือมั่นคงทั้งทางด้าน ประวัติของคุณ หน้าที่การงานฐานะ หรือว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านสภาพจิตใจที่คุณโชว์ให้เขารู้สึกได้ว่าคุณน่ะเป็นคนซื่อสัตย์คุณเป็นคนที่ไม่ได้เปลี่ยนใจไปได้ง่ายๆนะคะ แล้วคุณดูเป็นคนที่มีความอดทนมากพอ อดทนยอมรับในวันที่เขาทำตัวไม่น่ารัก บางทีอย่างเงี้ยเวลาที่เขาทำตัวแบบไม่น่ารักอย่างเช่นคือ อารมณ์ร้อน พูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้แบบปะทะกับเขา แต่ในทางกลับกันคุณใช้ความนิ่ง คุณใช้ความเงียบในการที่จะ เผชิญหน้ากับ สิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาเป็นอะนะคะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าสถานการณ์ทุกอย่างอะมันดูแบบจบได้ด้วยตัวเองอะคือมันไม่มีความบานปลายเกิดขึ้น เขาประทับใจในตัวของคุณตรงเนี้ยมากๆนะคะ Healing Family Issues คนคนนี้เนี่ยมีแผลใจนะ มีปมเกี่ยวกับครอบครัว ปมเกี่ยวกับความรัก บางคนคือเขามาจากครอบครัวที่ไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่ ไม่ได้รับความรักที่มากพอ ต้องแบ่งความรักให้กับพี่น้องให้กับคนอื่นๆ แล้วมันทำให้เขาอะตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอเลยว่าเขาดีพอแล้วหรือยังที่จะได้รับความรัก หรือว่าจะต้องทำอะไรอีกไหมที่จะทำให้เขาอะกลายเป็นคนที่สำคัญในสายตาของคนอื่น มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยได้รับความสำคัญจากใครเลยอะนะคะ ในครอบครัวของเขา แล้วมันทำให้คนคนนี้แบบเจ็บช้ำมากๆเลยในใจของเขา แต่ว่าพอวันหนึ่งที่มีคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตได้ทำความรู้จักกันกับคุณแล้วอะคุณพยายามสอนให้เขารู้ว่าเขาอะเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เขาเองก็สมควรได้รับความรัก เขาเป็นตัวเองได้ในพื้นที่ที่มีกับคุณอะแล้วเขารู้สึกสบายใจมากๆนะคะ กับตรงนี้ Playfulness นะคะ เขารู้สึกสบายใจนะกับการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่สดใส คุณดูเป็นคนที่ร่าเริงนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันสดใสอะสดชื่นจังเลยเวลาที่ได้คุยหรือว่าได้อยู่ด้วยกันบางทีแนวคิดบางอย่างของคุณน่ะมันอาจจะดูติงตองนะในสายตาของคนอื่นแต่กับเขาอะเขารู้สึกว่าความคิดของคุณมันดูบริสุทธิ์มากๆอะแล้วเขาประทับใจความบริสุทธิ์ความ innocent ตรงเนี้ยของคุณนะคะ Wedding ความสัมพันธ์ตรงนี้มีโอกาสสูงนะที่จะสามารถพัฒนาสถานะกันได้ในอนาคตนะคะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคุณต้องพยายามทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ให้คุณสองคนเนี่ยรู้สึกสบายใจกับกันและกันมากขึ้นกว่านี้ไปก่อนนะ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันจะสามารถไปต่อได้ด้วยตัวของมันเอง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนหลัง เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้นะคะ เต็มไปด้วยการพูดคุย เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ว่าเรา active มากๆเลยในตอนนี้นะคะ กับความสัมพันธ์เราอยากที่จะทำนู่นทำนี่กับคนรักเต็มไปหมดเลย แต่คนรักของเราอ่ะเขาออกแนวเหมือนกับอยากที่จะนิ่งๆเฉยๆมากกว่า คือตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า active มากๆ กับคนรักที่ไม่ค่อย active เท่าไหร่ มันก็เลยบางทีทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า คุณหงุดหงิดใจอ่ะ คุณอยากให้คนรักเป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ ตัวคนรักเองเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ happy กับการเป็นอยู่ของเขาในตอนนี้อยู่แล้วนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะแบบเหนื่อยอ่ะ เขาอยากที่จะทำทุกอย่าง อยากที่จะมีอิสระเป็นของตัวเองนะคะ แต่บางทีก็ไม่กล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆ เพราะว่าถ้าพูดไปก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่พอใจ ทำให้คุณหงุดหงิดใจอีก อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาบางทีก็ต้องพยายามฝืนใจทำนะคะ แต่เรามองว่าในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนจะได้มีการคุยกัน แล้วการคุยกันตรงเนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า อุ๊ย ฉันแอบทำให้คนรักรู้สึกแย่หรออะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยได้กลับมา reflect กับตัวเองอะว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมัน work ในความสัมพันธ์ อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงนะคะ มันเป็นจุดที่คุณเนี่ยกับคนรักพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดี แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันสามารถยืนยาวต่อไปได้อะแบบที่มันมีความ healthy โชคดีอย่างหนึ่งนะสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้มันคือการที่คุณสองคนบางทีอะทะเลาะกันนะ แต่มันเป็นการทะเลาะกันเพราะเราอยากที่จะทำความรู้จักกันและกันมากขึ้น แล้วคุณสองคนไม่ได้มีในความคิดที่อยากที่จะปล่อยมือกัน อันนี้คือเรื่องที่ดีมากๆ มันก็เลยทำให้ต่อให้จะทะเลาะกันแค่ไหนอะคุณสองคนก็จะกลับมาคุยกัน แล้วก็จะพยายามปรับความเข้าใจกัน พยายามที่จะหาจุดกึ่งกลางที่คุณสามารถที่จะยืนด้วยกันได้ทั้งคู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แปลกเหมือนกันนะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วอ่ะ มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนสองขั้วมาอยู่ด้วยกัน คนหนึ่งที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า กับอีกคนหนึ่งที่มีความเป็นเด็กมากกว่าง้องแง้งอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถึงเวลาคุณสองคนกลับกลายเป็นว่าเข้ากันได้ง่ายนะคะ เข้ากันได้เพราะคุณสองคนเนี่ยอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์จริงๆ มันถึงเป็นความรู้สึกที่ว่าโอเค ยอมที่จะลดความเป็นตัวเองลง แล้วเราอะจะยอมทำในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการ เพราะเราอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันโอเคจริงๆ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม สำหรับคนที่ตอนนี้เนี่ยมีการแต่งงานแล้วนะคะ หรือว่ามีการจดทะเบียนสมรสเป็นofficial กันแล้ว ในช่วงนี้เรารู้สึกว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยนะ ที่คุณสองคนเนี่ยจะได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีที่เราพูดถึงเป็นข่าวดีทางด้านของการเงิน เรามองว่าในช่วงนี้คนรักของคุณ เขานำพาโชคลาภมาให้คุณนะ แล้วก็บางคนคือออกแนวแบบให้เงินคุณ ให้เป็นสิ่งของที่เป็นชิ้นเป็นอันนะเป็นสิ่งที่คุณต้องการมาโดยตลอดนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยที่เขาจะให้คุณ เพราะว่าเขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุข อยากที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์จากที่มันมีความเรียบนิ่ง มันมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นขึ้นมาบ้างนะคะ หรือว่ามันเหมือนกับคุณสองคนน่ะมีช่วงเวลาที่ทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันบ่อยๆ แล้วเขารู้สึกว่าอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดี อยากที่จะทำให้มันมีโมเมนต์ดีๆกันอีกอะมันก็เลยทำให้เขาอยากที่จะให้สิ่งของหรือว่า ให้เป็นตัวเงินกับคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรับโชคแบบจุกๆกันไปเลยนะ จริงๆ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Trust ในตอนนี้เนี่ยคุณทั้งคู่มีความเชื่อใจให้กันมากๆเลยนะในความสัมพันธ์ เราเชื่อว่าต่อให้เราจะทะเลาะกัน แต่มันเป็นการทะเลาะที่เราสองคนไม่เคยคิดอยากที่จะเลิกกัน มันเป็น เบสตรงนี้นะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมาถึงทุกวันนี้ได้ คุณสองคนทะเลาะกันนับครั้งไม่ถ้วนนะ บอกเลย แต่ว่าคุณยังสามารถคบกันมาได้แบบยาวๆอ่ะ เป็นเพราะว่าคุณมีความเชื่อใจในตัวกันและกัน ตัวคุณเองก็เชื่อในตัวคนรักว่าคนรักของคุณน่ะ ต่อให้บางทีจะ เป็นคนที่แบบนิสัยต่างไปจากเรา ทำให้เราโมโห หรือว่าเราไปทำให้เขาโมโห แต่เรารู้อยู่เต็มอกว่าเขาไม่เคยคิดอยากที่จะเลิกกับเรา เขาเองก็รู้แบบเดียวกับที่เรารู้นะคะ Pay attention to the red flags ตัวคุณทั้งคู่รู้นะคะว่าอะไรคือธงแดง อะไรคือสัญญาณเตือนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์มีความ toxic แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยในการที่จะพูดถึงมัน คุณไม่กลัวในการที่จะดึงเอาสัญญาณเตือนพวกนี้มาคุยกัน เพื่อที่จะปรับปรุงตัวหรือว่าเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความ toxic น้อยลงอะ่ะ คุณอยากที่จะทำให้ปัญหามันโดนถูกแก้ คุณไม่ได้อยากที่จะเอาปัญหาซุกใต้พรม ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความแข็งแกร่งตรงนี้เลยนะคะ คุณทั้งสองคนกล้าที่จะพูดความในใจของตัวเองออกมา ในเวลาที่มันเหมาะสมนะ แต่ว่าบางทีก็แน่นอนแหละ มันก็มีช่วงเวลาที่ เอ้ย เราก็ไม่ได้อยากที่จะพูดกับคนรักว่าแบบ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ท้ายที่สุดอะคุณสองคน ถ้ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องมีการแบบคุยกันแบบจริงจังอย่างเงี้ย คุณก็พร้อมที่จะพูดนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้พูด ตอนที่มันมีปัญหานะ แต่ว่ามาพูดทีหลังอย่างเงี้ยแทน Reconciliation ไม่ว่าจะทะเลาะกัน หนักแค่ไหนคุณสองคนน่ะก็กลับมาดีกันได้เสมอนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้คุณสองคนคือคู่กัน คุณรู้สึกว่าคุณได้เจอคนที่ใช่แล้วอ่ะ คุณไม่ได้อยากที่จะไปทำความรู้จักใครใหม่ๆอีกแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะเสียเวลาไปกับการที่จะต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่ คุณทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆ เพราะฉะนั้นอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำลายความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กันได้ คุณก็เลยกลับมาดีกันทุกครั้งที่มีปัญหา Children นะคะ ในตอนนี้เนี่ยเรามองว่าคุณทั้งคู่ บางคนอาจจะเริ่มมีการคุยกันแล้วนะว่าเราอยากที่จะมีน้องนะคะ เพราะว่าความมั่นคงเนี่ยมันก็เริ่มมีมากขึ้นในความสัมพันธ์บางคนก็คือมีความมั่นคงมากๆนะคะ มากพอถึงขั้นที่ว่าเรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะในการที่จะมีน้องหรือว่ามีน้องเพิ่มนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะคุยกับคนรักนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ยินข่าวดี หรือบางคนที่เราพูดกันเมื่อกี้นะคะว่า ถ้าในตอนนี้เนี่ยคุณ มีการรอคอยอะไร คุณก็จะได้รับข่าวดีนะ ก็เรื่องน้องก็ได้นะ ถ้ารอคอยมาโดยตลอดหรือว่าพยายามกันมาโดยตลอดที่อยากที่จะมีน้องนะคะ ในตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะได้ยินข่าวดีอย่างที่คาดหวัง อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ